สวัสดีครับผมแอปนะครับก็จะมีรีวิวงานหน้าไม้ยิงปลาอีกหนึ่งลำนะครับลำนี้เป็นงานเลงรางครับเป็นรางอลูกลมกระโจมยาวระบบ roller เดี่ยวนะครับอันนี้เป็นงานที่เป็นเอกลักษณ์ ประจำตัวผมเลยงานส่งประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นงานประดู่นะครับเป็นประดู่ทั้งลำแล้วก็แกะ checker นะครับ ตัวนี้สเปค standard ของงานค่ายผมเลยนะครับช่วงชัก76เซนทิ้งปลาย15เซน หน้าไม้ลำนี้ยาวทั้งลำเลยนะครับเมตร39เซนครับวางก็จะอยู่ประมาณหน้าอกนะครับ ก็ น้ำหนักของหน้าไม้ลำนี้นะครับอยู่ที่ 2.6 กิโลนะครับน้ำหนักที่ชั่ง 2.6 กิโลนี่คือต้องใส่ลูกดอกด้วยตอนนี้ประมาณ2โล5 2โล4 2โล5เพราะว่าผมใส่อุปกรณ์ทั้งหมด 2.6 ลำนี้เบามากนะครับเป็นไม้ประดู่ที่เบา แล้วก็สีสวยงามมากนะครับมี ตาเพียบเลยเป็นไม้คัดอันนี้ลูกค้าอยู่ต่างประเทศนะครับก็ยังไม่ได้เดินทางมารับ ก็ได้ สั่งงานแล้วก็เคลียร์ยอดไว้นานมากแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กลับมาประเทศไทยนะครับผมก็ทำแล้วก็จะเก็บไว้ให้ แต่ก็เผื่อรีวิวงานไว้เนี่ยเผื่อ ท่านที่ตอนอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็จะได้ดูงานของท่านเองด้วย ตัวนี้เป็นงานคัดเลยนะครับตาไม้อย่างสวยเลยนะครับเรียงมาให้เลย นะครับ สีสันสวยงาม แล้วก็ตาไม้อย่างนี้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องจะหักเพราะว่าไม่ได้ทะลุสองฝั่งนะครับตาไม้วางแนวจากทางนี้ มาออกด้านนี้นะครับ นะครับถ้าหักคอที่เกิดจากการวางตำแหน่งงานเนี้ย ก็ รับประกันให้ครับจะเคลมให้ถ้ามันมีปัญหาหักตรงจุดนี้นะ ถ้าหักจากรอยที่มันเป็นตาเนี่ย เพราะว่าตัวนี้ครับ ตามันอยู่นี่ ตัวนี้คัดเป็นงานคัดให้เลยคัดเกรดให้เลยนะครับก็ติดกับพีนิดๆก็จะได้ในเรื่องของ feeling ในการใช้งานตัวนี้แกะ checker เป็นแบบ skip line นะครับ นี่ก็เลือกมิติของการแกะแบบ skip line ให้ลูกค้า มิติงานอย่างอื่นนะครับการเข้างานสนิททุกจุดนะครับแล้วก็ไม้ปิดตัวนี้เป็นไม้พยุงนะครับ ลูกค้าขอปิดเป็นงานพยุง การเข้างานละเอียดปานีตทุกจุดนะครับสนิท ขอบไก่ก็วางสนิทนะครับ การติดตัวขาหนีบกระบอกเนี่ยก็สวยงามตามทรงนะครับแม้แต่การเข้ากระโจมการเอากระโจมปิดรัดปีกไว้นะครับก็ดูมีความเรียบร้อยสวยงาม นะครับ ไม้ประเภทนี้นะครับก็ เหมาะกับการใช้งานในแบบของสันทนาการนี่คือใช้งานทั่วไปเลยเพราะว่าเขามีความเล็กสั้นกระทัดรัดคล่องตัวนะครับแต่จะได้มาในเรื่องของความแรงเพราะว่าช่วงชักเขาเนี่ยถือว่าเยอะมากเลยนะครับ76เซนแล้วเป็นระบบ roller เดี่ยวที่เป็น roller อยู่ปลายปีกนะครับ ลูก roller ห่างกันเนี่ยสองฝั่งเนี่ย45เซน พอทบยางไปแล้วก็ ประมาณเกือบ90 เซนนะครับระยะขึงยางนะอ้อมลูก roller เนี่ยเพราะฉะนั้นจะยิงด้วยยางที่มันตึงมากตลอดช่วงชักลูกที่ออกก็จะเป็น ออกด้วยความเร็วค่อนข้างจะสูง หน้าไม้แบบนี้นะครับ ก็เหมาะกับการยิงทำระยะ ยิงทำระยะได้ดีเลยครับสำหรับเส้นเดียวตัวนี้ยิงทำระยะได้ดีมาก ก็ผมเคยทำไปในหลายคลิปให้ดูนะครับก็ระยะประมาณ15 เมตรนี่ยิงสบายๆเลยนะครับ 15-20 เมตรนะครับหน้าไม้ลำเล็กๆแค่นี้นะ ก็สำหรับท่านไหนที่สนใจงานหน้าไม้แบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามคิวงานกันเข้ามาได้นะครับ สนนราคาของงานหน้าไม้ แบบนี้นะครับถ้าเป็นงานประดู่แบบนี้เลยราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าเพิ่ม option มาก็มีแกะ checker แกะค่าแกะ checker ตัวนี้อยู่ที่ 1,200 แล้วก็ขอ request เพิ่มเป็นไม้ปิดที่มันเป็นไม้มงคลเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมาอีก500ก็รวมตัวนี้ก็จบไปที่ประมาณ 6,000 กว่าบาท ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ